อิ ติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชาจนะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโรปริสธรรมสารถิอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสนังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควาติพุทธคุณโคปัทโม อิติปิโสภควาอภินิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุลาลชาสยปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปณิธานะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภความหากรุณาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปโยคะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควายุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาชุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาคัพภโอกันติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคัพภทิติปารมิสัมปันโนอภินิหารวโคตุติโย อิติปิโสภควาคัพภวุฒานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาคัพภมลวิลหิตปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุตตามชาติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาคติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาภิรุปปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสุวรรณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภความหาสิริปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอโรหะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปรินามะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสุนิธาปรมิสัมปันโนคัพภวุฒานวโคตติโย อิติปิโสภควาภิสัมโพธิปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลขันธปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสมาธิขันธปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาขันธปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาทวยิงสมาปริสลักขณะปรมิสัมปันโนอภิสัมโพธิวโคจตุโถ อิติปิโสภความหาปัญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปุถุปัญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาหาสปัญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาชนะปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาติกปัญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจจักขุปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาถารสพุทธกะละปรมิสัมปันโนมหาปัญญาวโคปัญจโม อิติปิโสภควาทานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาขันติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาทิฏฐานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาเบขาปรมิสัมปันโนปารมิวโคฉัตโถ อิติปิโสภควาทัสสะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะอุปปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะปรมัตถปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสมติงสะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาตังตังชานะชานังขปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอภิญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสมาธิปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิมุตติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิมุตติญาณปรมิสัมปันโนทัสสะปรมิวโคสัตตโม อิติปิโสภควาวิชาจรณวิปัสสนาวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภความโนมยิทธิวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอิทธิวิธิวิชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทิปโสตวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปราจิตตวิชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาบุเพนิวาสติวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาทิพจักขุวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจนะวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจนะธรรมวิชาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควานุบุพพวิหารปรมิสัมปันโนวิชาวโคอัตถโม อิติปิโสภควาปริญญาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปหานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสติกริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาภาวนาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควา ปริญญาปหานะสติกริยาภาวนาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุธรรมสัจจะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปฏิสัมภิทายนะปรมิสัมปันโนปริญญานวโคนวโม อิติปิโสภควาโพธิปัจจยธรรมปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสติปัฏฐานปัญญาปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสมปัฏฐานปัญญาปริมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอิทธิปาทปัญญาปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทรียปัญญาปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาภระปัญญาปริมิสัมปันโน อิติปิโสภควาโภคจังขปัญญาปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาถังคิกามคธรรมปริมิสัมปันโน อิติปิโสภความหาปุริสกริยา ปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาวรณโมขปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตถภระวิมุตติปริมิสัมปันโนโพธิปัจจยธรรมวโคทัสโม อิติปิโสภควาทัสสะพระญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาฐานาฐานะญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปากะญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพทคามินีปฏิปทาปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควานานาธาตุญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควา นานาธิมิติกะญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทริยปโรปริยติปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควานิโรธาวุฒานะญาณปริมิสัมปันโน อิติปิโสภควาบุเพนิวาสติญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจุตูปปาตญาณปริมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสวะขยญาณปริมิสัมปันโนทัสสะภรยานโคเอกาทัสโม อิติปิโสภควาโกติศาสนังปกติศาสนังอัตถินังภระธรปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปริสโกติทัสสะศาสนังภระธรปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจจักขุญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควายมกะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาศีลคุณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควา คุณปรมิ สมาปฏิสัมปันโนกายพลโคทวาทัสโม อิติปิโสภควาธามะพละปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาธามะพระญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพระปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพระญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาบริษัทปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาตุลยะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควายานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุสาหะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาคเวสยนะปรมิสัมปันโนธามะพระโคเตละสโม อิติปิโสภควาจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจริยายานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาโลทัตจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาโลทัตจริยายานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควายะทัตถจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายะทัตถจริยายานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธัตถจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธัตถจริยายานะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาติวิชาจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปรมิอุปปรมิปรมัตถปรมิสัมปันโนจริยาวโคจตุตสโม อิติปิโสภควาปัญจุปาทานะขันเทสุอนิจจลักขณะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานะขันเทสุทุกขลักขณะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานะขันเทสุอนัตตลักขณะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอายตเนสุติลักขณะญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอัฏฐารสาตาโตสุติลักขณะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิปริณามลักขณะปรมิสัมปันโนลักขณาวโคปันรสสโม อิติปิโสภควาคตัฏฐานะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาคตัฏฐานะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิสิตะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิสิตญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสังวรปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสังวรญาณปรมิสัมปันโนคตัฏฐานวโคโสรสโม อิติปิโสภควาพุทธปเวนิปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธปเวนิญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายมกะปหาริยะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควายมกะปฏิหาริยญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุพมวิหารปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควานาวนะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควา อปริยันตะปรมิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพัญญุตตะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายโตวิสติโกติสตาวชิระปรมิสัมปันโน ปะเวนิวโคสัตตะระสโม